กรุงเทพมหานครจมน้ำอยู่ใต้ทะเลอ่าวไทยเมื่อหลายพันปีมาแล้ว กรุงเทพมหานครปัจจุบันอยู่ทางเหนือของอ่าวไทย แต่ในยุคดึกดำบรรพ์ราว หนึ่งหมื่นสองพัน ปีมาแล้วพื้นที่ของกรุงเทพมหานครจมอยู่ใต้ท้องทะเลอ่าวไทยเพราะอ่าวไทยในอดีตมีขอบเขตลึกเข้าไปในแผ่นดินที่ราบลุ่มน้ำเจ้าพระยา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเคยมีลายพระหัตถ์เล่าว่าขุดได้ซากปลาวาฬที่บางเขนไม่ห่างสะพานพระรามหกเท่าใดนัก เหตุที่บริเวณที่ราบลุ่มน้ำเจ้าพระยาเป็นทะเล เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีมาแล้วเพราะน้ำทะเลมีระดับสูงขึ้นมากจากน้ำแข็งละลาย ทำให้ท้องทะเลแถบอ่าวไทยมีขอบเขตกว้างขวางสูงขึ้นไปถึงลพบุรีหรือเหนือขึ้นไปอีก ยุคดึกดำบรรพ์ที่บริเวณกรุงเทพมหานคร ยังจมเป็นพื้นท้องทะเลอ่าวไทยเขตป่าเขาลำเนาไพรโดยรอบอ่าวไทยมี มนุษย์อุษาคเนย์ร่อนเร่เป็นกลุ่มเล็กๆกระจัดกระจายแสวงหาอาหารตามธรรมชาติด้วยเครื่องมือทำด้วยหินและไม้ บางทีก็เอาเรือไม้แล่นหาอาหารตามทะเลโคลนตม มีเรื่องราวละเอียดอยู่ในหนังสือกรุงเทพมหานคร มาจากไหน จะสรุปสั้นๆมาดังต่อไปนี้ ทะเลโคลน ก่อนมีกรุงเทพมหานคร ทะเลอ่าวไทยยุคดึกดำบรรพ์ราว หนึ่งหมื่นสองพัน ปีมาแล้วมีขอบเขตกว้างขวางกว่าปัจจุบัน ดังนี้ทิศเหนือทะเลสูงขึ้นไปถึงบริเวณจังหวัดลพบุรีหรือเหนือขึ้นไปอีกทิศตะวันตกทะเลเว้าเข้าไปถึงบริเวณอำเภอเมืองและอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีต่ำลงมาที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมต่ำลงมาที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีและต่ำลงมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีทิศตะวันออกทะเลเว้าเข้าไปถึงบริเวณจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีและเว้าไปถึงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เมื่อขอบเขตอ่าวไทยยุคดึกดำบรรพ์ล้ำเข้าไปมากกว่าปัจจุบัน แม่น้ำสายสำคัญสำคัญที่ไหลลงทะเลจึงสั้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คือปากน้ำเจ้าพระยาอยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทปากน้ำแม่กลองอยู่ทางจังหวัดนครปฐม แม่น้ำท่าจีนยังไม่มี ปากน้ำบางปะกงอยู่ทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี ปากน้ำป่าสักอยู่ทางจังหวัดลพบุรีเป็นต้น ทะเลอ่าวไทยยุคดึกดำบรรพ์ที่กว้างขวางดังกล่าวมิได้อยู่คงที่ เพราะแผ่นดินโดยรอบงอกออกไปเรื่อยๆตามปรากฏการณ์ธรรมชาติอันเป็นผลจากการทับถมของตะกอนหรือโคลนตมที่ล้นทะลักไหลมากับน้ำในแม่น้ำสายต่างๆที่มีอยู่รอบอ่าวไทยยุคโน้นครั้นนานเข้าก็กลายเป็นทะเลโคลนตม ขยายพื้นที่กว้างออกไปเรื่อยๆช้าๆตามธรรมชาติ ในที่สุดโคลนตมที่ถมทับกลับกลายเป็นดินดอน แผ่กว้างเป็นแผ่นดินบก สืบเนื่องจนปัจจุบันนอกจากจะถมทะเลให้เป็นแผ่นดินบกแล้ว โคลนตมจำนวนมหาศาลยังเป็นปุ๋ยธรรมชาติดีที่สุดที่ทำให้พื้นดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าวในสมัยหลังๆเมื่อตะกอนจากแม่น้ำทะลักออกมาทับถมนานนับพันปี ในที่สุดอ่าวไทยก็ค่อยๆหดลงบริเวณที่โคลนตมตกตะกอนก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนแผ่นดินใหญ่ ราว ห้าพัน ปีมาแล้วพื้นที่กรุงเทพมหานครยังอยู่ใต้ทะเลโคลนแต่มนุษย์อุษาคเนย์เริ่มตั้งหลักแหล่งถาวรเป็นชุมชนหมู่บ้านทำการกสิกรรมเช่นปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์อยู่บริเวณภาคเหนือเช่นแม่ฮ่องสอนและอื่นๆและอีสานเช่นบ้านเชียงและอื่นๆหลังจากนั้นก็กระจัดกระจายกว้างออกไปที่อื่นๆราว สี่พัน ปีมาแล้วก็เกิดโลหะปฏิวัติเมื่อมนุษย์มีความก้าวหน้าถลุงโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้แทนเครื่องมือหินต่อมาเมื่อ สามพัน ปีมาแล้วก็รู้จักถลุงเหล็กทั่วไปทั้งภูมิภาคอุษาคเนย์มีชุมชนบ้านเมืองขนาดเล็กๆเกิดขึ้นทั่วไปชาวชมพูทวีปอินเดียและฮั่นจีนเดินทางเข้ามาแลกเปลี่ยนค้าขายมีคนจากที่ต่างๆเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งหลักแหล่งมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่บริเวณกรุงเทพมหานครยังเป็นทะเลโคลนตมจึงไม่มีคนตั้งหลักแหล่งถาวรได้จะมีก็เพียงคนบางกลุ่มเคลื่อนไหวแสวงหาอาหารผ่านไปมา ต้องรอเวลาอีกพันพันปีเมื่อโคลนตมถมทับเป็นดินดอนแข็งแรงถึงจะมีคนเคลื่อนย้ายมาตั้งหลักแหล่งแล้วเติบโตเป็นกรุงเทพมหานครทุกวันนี้ ภาพประกอบ หนึ่ง ด้านซ้ายแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อหลายพันปีมาแล้วยังมีสภาพเป็นทะเลโคลนกว้างขวางสูงขึ้นไปมากกว่าปัจจุบันการตั้งหลักแหล่งชุมชนและบ้านเมืองยุคแรกๆจึงอยู่ตามที่ดอนหรือขอบอ่าวบริเวณพื้นที่ใกล้ชิดหรือติดกับทะเลโคลน สอง ขวาบนกระดูกหัวปลาวาฬที่ศาลศีรษะปลาวาฬในบริเวณพระราชวังเดิมกองทัพเรือเป็นกระดูกที่พบอยู่ใต้ถุนศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สาม ขวาล่างขวานหินและเศษภาชนะยุคก่อนประวัติศาสตร์งมได้จากแม่น้ำน้อยอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแสดงว่าตลอดลำน้ำเก่าก่อนมีแม่น้ำเจ้าพระยาเคยเป็นแหล่งอยู่อาศัยชั่วคราวหรือแสวงหาอาหารผ่านไปมาของคนยุคนั้น หอนางอุสาศาสนสถานสำคัญรูปดอกเห็ดแห่งภูพระบาทแหล่งมรดกโลก เทือกเขาภูพานที่ทอดตัวยาวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ตั้งของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่แปดของไทยครอบคลุมพื้นที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ไร่ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีซึ่งหนึ่งในแลนด์มาร์คภายในอุทยานคือหอนางอุสาโดดเด่นด้วยรูปทรงคล้ายดอกเห็ดที่ธรรมชาติสร้างสรรค์และผู้คนในสมัยก่อนก็ดัดแปลงพื้นที่ให้สามารถใช้งานสอดคล้องกับวิถีชีวิตความเชื่อและศาสนาได้อย่างน่าทึ่ง เทือกเขาภูพานแหล่งศาสนสถาน
ครับครับครับพี่ปุ้ม
ศาสตราจารย์พิเศษศรีศักดิ์วัลลิโภดมนักโบราณคดีและนักมานุษยวิทยาเล่าถึงเทือกเขานี้กับการเป็นศาสนสถานไว้ในบทความภูพานมหาวนาสีไว้ว่า
ได้ ต้องเหงื่อออก ได้เลย
เทือกเขาดังกล่าวเป็นเทือกเขาหินทรายทำให้เอื้อต่อการเป็นแหล่งศาสนสถานเนื่องจากเป็นบริเวณที่มีน้ำขังอยู่ใต้ดินและใต้พื้นหินคุณสมบัติของหินทรายเป็นหินที่ไม่มีธาตุหินปูนเจือปนทำให้น้ำกินน้ำใช้เกิดตะกอนเป็นหินงอกเช่นเขาหินปูนทั้งหลาย
เออออกกำลังกายเลยนอนก็รับ เออ ใช่ใช่ใช่ โล่ง
ขณะเดียวกันหินทรายก็ง่ายต่อการสึกกร่อนเป็นร่องเป็นรู เป็นบ่อน้ำหนองน้ำได้ง่ายยิ่งกว่านั้นการสึกกร่อนที่เกิดจากการกระทำของฝนแอและลมก็ทำให้เกิดโขดหิน เพิงหินที่สามารถดัดแปลงให้เป็นที่พำนักตามธรรมชาติแก่คนที่ผ่านไปมาหรือต้องการที่จะตั้งหลักแหล่งที่อยู่อาศัยได้ อาจารย์ศรีศักดิ์ระบุแล้วบอกอีกว่า ในเขตอำเภอบ้านผือพื้นที่ที่เป็นแหล่งศาสนสถานส่วนที่เริ่มตั้งแต่บ้านผักบุ้งถึงบ้านโคกกอง คือ ภูพระบาท สภาพภูมิประเทศบริเวณนี้เป็นที่ราบลุ่ม มีโคกเนินกระจายสลับอยู่ทั่วไป และมีลำน้ำลำห้วยที่เป็นสาขาของลำน้ำโขงไหลหล่อเลี้ยง ทำให้เป็นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การสร้างบ้านแปลงเมือง พื้นที่ที่เป็นโคกเนินเป็นแหล่งสร้างที่อยู่อาศัย ส่วนที่ราบลุ่มชุ่มน้ำเหมาะกับการเพาะปลูกพืชพันธุ์ โดยเฉพาะข้าวมีการตั้งถิ่นฐานดังกล่าวนี้มาแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ที่โดดเด่นมากว่าที่อื่นก็คือ บริเวณต้นน้ำโมงในเขตอำเภอบ้านผือ ที่มีชุมชนโบราณที่เป็นบ้านและเมือง คือเมืองพานที่อยู่ชายเขาภูพระบาทกับบ้านหนองกาลือมอในที่ราบหน้าภูกาลือมอ
กะลึม
บ้านเมืองพานเป็นโคกเนินใหญ่ที่มีการตั้งถิ่นฐานสืบมาในสมัยล้านช้างจึงเรียกชื่อว่า บ้านเมืองพานมีความสัมพันธ์กับศาสนสถานบนภูพระบาทที่ในตำนานอุรังคธาตุเรียกว่า ภูกูเวียนเพราะเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาคที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาทรมานและเทศนาให้กลายเป็นพุทธสาวก